มื้อนี้พา เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภวัดดาวเรืองเนาะค่ะเนาะหม่องเฮาได้โชคได้ลาภนี่ล่ะจ้ะพระอาจารย์เพิ่นสานเพลแล้วแล้วเลขรถก็ออกคักออกแน่เนาะจ้ะตรงกับเลขวัดพอดีเลยว่าเพิ่นถือกันเมิดบ้านเมิดเมืองผู้ใดมาวัดว่าซั่นตรงกับเลขรถพร้อมเลขวัดก็ได้เนาะจ้ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็เลยมาตามต่อไปให้ เอฟ ซี
เอามันก็
เออ
แม่
สอบอยู่
มื้อนี้มาตามให้ เอฟ ซี เด้อจ้ะแม่คือว่าอันผู้ใดมาวัดถูกหมดทุกคนแม่นบ่จ้ะเลขพระอาจารย์ให้แม่นคักแม่นแน่เพิ่นว่าไปตามแน่เด้อเพิ่นว่าไปตาม
ฝัน
เลขบ้านเลขที่เพิ่นกับเลขรถเล่าเนี่ย
เลขเพิ่นอีกแน่ว่าซั่น
เนาะเลขเลขรถเพิ่นเล่นบ่แม่
เลขรถเพิ่นนั่นล่ะ
อืมคือ
กับบ้านเลขที่วัดนี่ยังวะมื้อนั้นแม่ก็ยังบอกอยู่ว่า
ตรงกันค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่วัดจะลืมเด้อหนึ่งหกแปดก็ยังว่าอยู่เลย
แม่ก็ซี้ใส่รถพร้อมเด้มื้อนั้น
เออก็สิใส่กับรถนี่มันมันเข้ากัน
เอารถจอดที่นี่บ่ฮื้อมื้อนั่น
อยู่นี่แหล้ว
นี่นี่รถก็จอดที่นี่
ปาด
แม่ก็ซี้ใส่ปับปับ
มันจะอัน
เออ
หนูหังเป็นนักหาหนึ่งพุ่นน่ะเลขท้ายคักแน่
ถ้าได้มันออกเลขพระอาจารย์เพิ่นฝันครับ
โอ้ย
เพิ่นไปหาเพิ่นเล่า
งวดที่สองแล้วเนาะจ้ะเนาะ
อันงวดสองแล้วแต่
นั่นเนาะ
จ้ะ
แต่มันนี่เว้าเรื่องมันเข้ามันเข้าดูบ่ดอกเลขคือว่า
อื ม
จังหวัดถึงมาตามนี่แหละแม่จังหวัดมาตามมันพระอาจารย์เพิ่นว่านี่แล้วเดี๋ยวจะเอาซองมาถวายเพิ่นนี่แหละครับ
ไปไปไปถวายเพิ่นโลดเลย
ซองมาถวาย
ครับครับ
จ้ะออกดอกคักแน่
เออ อันนี้เนาะอันนี้เราก็ออกดอก
งวดนี้ก็สิได้โชคคือเก่าแล้วจ้ะเนาะพระอาจารย์ว่า
นั่นฝันไปอยู่ติ
จังหวัดมาหาพระอาจารย์ล่ะอ๋อคือโศกหมานคักแท้ดวงดีครับมากราบมาไหว้จังหวัดมีพิมพ์สวดมาโทรมาหาแม่แล้วต้องเจ้านี่พระอาจารย์เพิ่นฝันเออใครอยู่ดิใครอยู่ดิแม่นบ่หนีมันก็มากอยู่เพิ่น
อยู่ความฝันนั่นแหละ นั่นแหล้วมานี่เรากับฝันตามที่จริงแล้วเฮาก็บ่คิดว่าอันเลขสิบหลอนๆสิมาออกแล้วก็จูงมือลูกไส้ล่อสิบคักๆกันนะจูงคักๆกันนะ
เนาะฝันผู้อันพระอาจารย์ว่าจูงจูงมือล่อสิบเพิ่นก็เว้า
เว้าบอกคักๆเนาะจ้ะ
เว้าออกเต็มๆไม่ล่อสิบ
แม่นก็บอกตรงๆล่อสิบคักๆกันนะ
อืมเว้าเต็มปากเต็มคำก็ยังว่าป๊าดพระอาจารย์บอกคักบอก
บ่อันเต็ม
มัน
แน่
บ้านนี่
บอก
บ้านแม่เป็นสิดิอันแม่พิมพ์มาว่าอันล่อสิบครับลูกเพิ่นกระซิบ
วันศีลนี่เนาะ
อืม
วันศีลน่ะมือมือเรียกออกวันศีลแม่วันศีลนะครับ
มือเรียกวันศีลเออก็พอดีก็แม่แต่งผ้าขาวดีแต่งให้เพิ่น
จ้ะ
อืม
สองเทียก็แต่งให้สองเทียก็ได้สองเทียแต่งให้ปูนก็เรียกว่าปูยันใช่ไหมเนี่ยให้มันแม่นๆเด้อปูยันใช่เลยให้มันได้ดังดังนี่เด้อบ้านเฮาให้มันนั่นรถปูซั่นก็มันมันหามาเขาโตดจ้าบัดนี้
อืม
ไปคุยกันกับเพิ่นได้ที่แรกแล้ว
ก็คุยกับอัน
ยันเสียน
งวดแรกที่มันเริ่มเข้ายี่เก้ายี่แปดอันของธันวานั่นล่ะ
อืมของ
ที่ปีกายนี่เริ่มเข้ามาแต่พุ่นต่อฮอดมานี่ฮอดฮอดกัน
เล่าต่อสู่งวดนี่ว่าหันเล่าถือสู่งวด
อืม
อันละบานี้มามามาเล่ามาเศร้าซื้อช่วงแรงงานบุญนี่เล่าเมียเล่าลา
นี่มา
ช่วงหาหาอัน
เล่าเลยนั่น
แม่น
เขาวัดเขาว่าเขาเนี่ยว่าอะไร
เล่าแรง แม่นเล่า
ก็เลยเซาจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเป็นแท่นเป็นฐานขึ้นฐานหม้องสินั่งหม้องนั่งเพิ่นแม่น
โอ้ฐาน มองเงินที่เพิ่นติดทางท้าวเวสสุวรรณเห็นบ่
แม่น
เออเพิ่นว่างไหนเนี่ยครับ
ในความฝันนั้น ในญาติโยมมาหุ่มมาล้อมเต็มไปหมด เพิ่นก็เขียนเลขให้นะตัวแดงยิ่งคือ ให้ไปเบิ่งโลดอยู่ในหลุมนั่นล่ะอยู่หม้องป้ายนั่น
ตรงป้ายฐานนั่นเลยแม่นบ่
แม่นแม่นมันมีป้ายอันนั้นป้ายศิลาฤกษ์อยู่นั่นล่ะ
อืม
บ่บ่ได้เอาหยังบกไว้บ่
บ่บ่ได้โป
เอ้เอากะยัง
เพราะมันมันปล่อยให้อั่น ซุมพวกกันที่ว่าเพิ่นหว่านลงในนั้นให้มันเกิดมันก็เกิดขึ้นมาเพิ่นว่าคันมันเกิดมันงอกมันเงยแสดงว่า
เกิด
อืม
แม่น
สิงอกสิเงยสิงามไปหน้ามันก็งอกก็เงยขึ้นอีหลี
โอ้ โอ้อันซึ่งเม็ดอันนั้นที่เฮาวานลงไปนั่นแม่นบ่
แม่น คือจั่งของวัดสัมมนีน่ะมันงอกมันเงยมันงามขึ้นมา แม่นว่าวัดเพิ่นก็งอกเงยงามขึ้น อันนี้มันก็งอกกำลังงอกกำลังเงยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอยู่ข้างในเพราะบ่ได้บ่ได้เอา
บ่ทันได้ซองเนี่ย
เนอะ
หยังออกเดะ
หมู่โยมแม่บ่ทันได้ซองมื้อนี้ดิ
บ่ทันได้ซองมันบ่แม่อืม
บ่บ่ทันได้ซอง
ตัวสี่สี่หรือห้าตัวนี่ล่ะอยู่นั่น เป็นดวงฤกษ์ เป็นดวงฤกษ์ดวงฤกษ์อยู่ใน
อยู่อยู่ใน
อืมเลิกงามยามหันอยู่หันว่าได้ไป
ใน
อยู่ในนั้น
นั่นล่ะบัดนี้บัดนี้นี่ก็สิออกอยู่หั่นอยู่
รองเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นเจิมให้เนาะหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโสภณเพิ่นมาเจิมให้อย่างดีนะ เพิ่นเจิมเพิ่นนั่นให้พรมน้ำมนต์ให้อย่างดี
ยังย่านอันมาอันพระอาจารย์สิเว้าอันฝันบ่น้อฝันดีบ่น้อจังเอา
<laughs> บ่ เพราะว่าบ่ทันได้ถามเด้นั่นนี่มานี่ก็บ่ทัน
เออนั่นล่ะถามแม่ก็ว่าเอ้า
คันแม่นมามื้อวานมื้อก่อนก็บ่ได้พ้อดอกเพราะว่า
ถาม เราบ่อยู่ดิว่าหั่นสองมื้อ
เมื่อยเทิงเมื่อยเทิง เจ็บคิงเป็นไข้ แต่ดีขึ้นมื้อเช้านี่ล่ะ
บ่ายเทิงเทิงกันนั่นแล้วก็บ่อยากกวนเราจั่งซี้นะกัน
แม่นแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
สันเช้าสันเพลแล้วก็บ่อยากกวนให้เราพักผ่อนเพราะว่าเราบ่ได้ค่อยได้อยู่มีแต่ไปตอนร่อนตอนร่อน
บ่ คันมาก็สิโทรหาแม่เฮา
สิให้ เพิ่นเคยบอกว่าเดี๋ยวสิให้ต่อหลายงวดอยู่
โอ้ยเจ้าฝันหั่นติ
อืม
ให้ได้สร้างเพิ่
เออจังค่อยฝัน
ให้ได้สร้างเนาะ
นบอกแม่น
หมู่มันบ่ทันมีแล้วของบ่ทันฝันมันก็อยู่หั่นล่ะมาพี่ก่อนมันก็ขึ้นฝัน
พระหนุ่มเพิ่นว่าในความฝันน่ะ พระหนุ่มนั่นหายากที่ว่าสิมาอยู่จั่งซี้สิอยู่ผู้เดียวกับเณร
อืม นั่งคุยกับนั่นไป
แล้วสิอยู่บวชได้โดนปานนี้มันหายากแล้วสิเฮ็ดสิสร้างช่วยในความฝัน
เออว่าแล้ว เอาเลยพอดีกำลังสิฝัน
เพิ่นบอกเพิ่นมานิมิตบอกฝัน
ฮะ
พระภูมิเจ้าที่อยู่นี่ล่ะ
เออเออ
ก่อนสิป่วยนั่น ก็ฝันนั่นล่ะที่ว่า ฐานเพิ่นน่ะ เป็นแก้วงามเพิ่นเดะ
โอ้ฐานที่ที่เฮาสิรอท้าวเวสสุวรรณนั่นบ่ครับ
แม่นแม่นเป็นฐานนั่นขึ้น เป็นแก้วเป็นเงินเป็นทองบ่ได้เหลี่ยมระยุบระยับเพิ่นเดะ ในความฝันเพิ่นมาบอกให้เฮ็ดจั่งซี้เด้อ แบบเดียวกันกับในรูปเป๊ะแต่สิสูงสิสูงกว่าตัวที่ว่าสิเฮ็ดไว้
อื ม
คือตัวที่ว่า เว้าที่แรกนั่นคือคนแปดศอก สิเฮ็ดส่ำคนแปดศอกฐานน่ะสิสูงประมาณเมตรเมตรกว่าๆรวมกับนั้นก็สิประมาณสองถึงสามเมตร แต่สิเฮ็ดจริงออกมาก็สิประมาณ สี่เมตร เพิ่นสิบอกประมาณนี้ประมาณสี่เมตร มันก็รวมปัจจัยก็แสนห้านั่นล่ะ ทาง เก่งเพิ่นก็ support ไว้ให้เรียบร้อย ทางโยมเก่ง ว่าขาดเหลือเท่าใดให้โทรบอกผม ผมสิจัดการให้
เออคันมีดารามาเฮ็ดข้าวเดียวเท่านั้นล่ะเนาะเฮ็ดหยังก็ได้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยังแต่บ่ทันได้มาสร้างบ่ทันคันแม่นสร้างขึ้นมานี่คนแฮงแต่เตียนดีใจแฮงซุ
สร้างติดงานอยู่พุ่นล่ะ
แม่นอยู่ไทบ้าน
มไทบ้านก็ได้เดี๋ยวนี้ไผก็รอแต่
ไทบ้านไทซองนี่ล่ะ
เออผู้ใด
คือจั่งผมมานี่ผมก็อยากเห็นโอ้ย
แต่ว่ามัน
เออนั่นแหล้ว
เป็นนานปานนานปานผมมาก็ได้
ผู้ใดเขามาก็ใช้ล่ะคือบ่เห็นเนาะปานใดเพิ่นสิมาเนาะเพิ่นว่าถาม ถามหาดูปานใดเพิ่นสิมาเออเพิ่นสิมาดอกว่าซั่นเนาะ
คันแม่นสร้างอยู่นำบ้านน่ะคันฝีมือเพิ่นฮอดนั่นก็สิเอาสร้างนำบ้าน แต่ฝีมือบ่ฮอด
โอ้ยเฮ็ดแล้วแล้วก็สิเหลือแขนเดียวเท่านั้น
แม่น
สร้างบ้านเฮาเฮ็ดเนาะ
มันสิบ่ออกมาสภาพแบบนี้ก็เลยบ่บ่
แม่น
ต้อง
บ่เอาสร้างนำบ้าน
ก็ต้องท่าเอาสร้างหันเพิ่นหาพุ่นละเนาะ
สร้างเอาแบบเอาสร้างแบบเพิ่น
ครับ
แบบเพิ่น
นั่นอีหลีเคยปั้นเป็นงานออกมาอีหลี
นั่นอีหลีพุ่นแล้วเนาะ
ก็ต้องได้รอท่าเพิ่นจั่งซี้
เอาเนี่ยมันจังสิงามยังสิถูกใจไทบ้านไทเมียงนำแหน่
อืม
โอ้ยนี่ล่ะไปพิมพ์ปู่เพิ่นนั่นพระอาจารย์มันฝันดีแล้วไปเอาอยู่หั่นเลยไปฮอดกับไป
เออว่านี่ล่ะ
ไปเบิ่งหั่นล่ะเออยังว่าย่างไป
จัดรถเฮาน่ะบ่ยากเลย
จัดไว้โลดเฮา
เบิ่ง
ซุมนี้ไปฮอดก็จัดรถได้แหม
นั่นล่ะไปเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
บ่ได้ว่าสิไปอิหยังคัน
แต่แม่ก็สิไปเบิ่งกันเด้อว่าท่านเห็น <laughs>
ไปเบิ่งนำกันแม่ซั่นน่ะเฮาไปเบิ่งนำกันจ้ะ
กันนั่นแหละ
ก็บ่
ก็ว่ามันสิว่านึกว่าแม่นสิบ่ออกตีความฝันให้คันว่าพระภูมิเพิ่นให้ดี
มันตามที่จริงแล้วในวัดนี่ผู้ใด ฝันขึ้นคือกันไทบ้านคือกันดิได้เข้าแต่ในวัดแห่แต่ต้นเงินกันในวัดเต็มคนเต็มหลายที่วัด
แม่นเล่นบ่แม่ อืม แต่ว่าเลขเลขตัวนี้ออกตลอดดิอันแม่
แม่น
แปดหกหนึ่งหนึ่งหกแปดมันสิหมุนออกอยู่นี่เลยเลขวัดเฮานี่อื้อ
วัน วนเวียนอยู่นี่ยังวะ อันหลายงวดแล้ว
ปีปีกายผมก็ได้อยู่มันออกแปดแปดหกหนึ่งนะแม่เนาะแปดหกหนึ่ง
แม่นแม่นแปดหกหนึ่ง
เอ้ามันยังมาออกหกหนึ่งแปดอีกเนาะตัวเก่าหมุนมาหมุนไปอยู่นี่วะ
มัน
ก็ยังว่าบ้านเลขที่วัด กับป้ายทะเบียนรถคันนี้
อันเดียวกัน
อันเดียวกันแค่ตัวนี้มันเพิ่มมาหาบ้านเลขที่วัดมันหนึ่งหกแปด
ยัง แม่พิมพ์ไปนำสิบห้าพุ่นแห้งหลายมากว่ารถพระอาจารย์
อันนี้มันแบบหกแปด หนึ่งหา เออ อันยังว่าเลขมันตรงกัน
รถอันรถป้ายทะเบียนรถน่ะมันหกแปดหนึ่ง
เอาคันเอาหาออกไปหันมันก็ มีงวดหนึงมันก็ออกหนึ่งหาหนึ่งหาหนึ่งงวดนั้นก็ได้
แม่นหนึ่งหา เลขหนึ่งหาเป็นเลขน้ำโศกผมคันออกมาถือรถ
บ่แม่นงวดนี้สิมาอีกบ่แม่หนึ่งหานี่แม่พระอาจารย์เว้าแล้วเด้อนี่
จัก ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ว่า
จับคำเว้าเพิ่นเด้อ
เอ้อ
นี่ละเขากับเพิ่น
ฟังอยู่นี่หนูฟังอยู่นี่
หามาเพิ่มมาติ
หนูฟังอยู่นี่พระอาจารย์เว้าแล้วเด้อนี่ตัวหนึ่งหนูได้แล้วนี่
อ่า อ่า
อันนี้ละก็ค่อยกระจับขึ้นกับเจ้า
จับเอาโดด
เพราะว่ารถคันนี้นะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยให้โชคให้คุณ
จ้ะ
อืม
ยัง
รถที่ว่าสิให้โชคให้คุณนั่น สิพาเราไปแบบสบาย
สบายบ่เสียกลางทางแล้วคันรถคันรถไฮโซแม่นรถเก่าบ่ได้ก็แซงบ่เสีย
แม่นบ่เสีย รถคันนี้ รถคันนี้แปลกอย่างหนึ่งผู้ใดสิมายืมก็ตามขับไปสิดับ
อ
นั่นจังซั่นื
ม
เพิ่นเพิ่นบ่ให้ผู้อื่นขี่
แม้ แม้แม้กระทั่งน้องสาว
อืม
มายืมมาขับไปพาโยมแม่ไปก็ดับ ต้องให้ผมได้ไปนั่งนำ
จังค่อยไป
อื
จังจังไปได้
มจ้ะ
แล้วหมาสองตัวอยู่น่ะหวงรถคันนี้แฮงหมาวัดน่ะ
แต่กี้บ่หวงดิ
หวง
แต่กี้บ่ห่วงมันบ่
บ่หวง
แม่นคนเขามาจั่งซี้ก็ก็บ่หวงเดี๋ยวนี้กันเข้ากลางคืนสิหวงเลยในวัดนี่
แม้แม้กระทั่งยามเว้นคันที่เขาไปใกล้รถเนี่ย
<laughs> แต่นี่เดี๋ยวนี้นอนอยู่กับรถบัดนี้
ขู่ แม้แม้กระทั่งเณรที่ย่างเข้าไปใกล้รถมันก็ขู่คือกัน
เฝ้า
อื
<laughs>
ม
มันบ่ขู่ผู้เดียวคือเจ้าของรถ
แสดงว่าเพิ่นมีแนว
ก็บ่บ่บ่น่านี่ล่ะป้ายทะเบียนรถกับบ้านเลขที่วัดรถไปจังจัง
เนาะตรงตรงกันคักกันแน่
คล้องจองกันคักแน่น่ะนะ
ตัวเดียวกันแค่สลับแต่นั่นซื่อๆ
มันแล้วถ้าเราเอามีแต่ตัวนี้เอาหามาเพิ่ม
แค่เอาเลขหนึ่งมาไว้ต่อเลขแปดซื่อๆ แล้วตอนตอนไปซื้อเพิ่นมาเนี่ย มันเป็นรถของข้าราชการเพิ่น แล้วเพิ่นเป็นธรรมะธัมโมพร้อมเนี่ย
อืม
ซื้อเข้ามา อยู่ในวัดพร้อมเด้
วันรถก็ได้ที่
ดีแล้วดีแล้วไม่พิมพ์โชค
ห้าสิบเอ็ดบวชแท้ๆคืออายุสิบสามปีนะที่เริ่มบวชแล้วออกจากเฮียนเขาบวช
บวชตั้งแต่พศห้าสิบเอ็ด
แม่น ก็ไล่ก็ เท่าใดล่ะสิบห้าปีพุ่นละ
สิบห้า
สิบห้าปี
เออตรงกันเบิดบาทนี้
<laughs> เราลงสิบห้าปีคือเก่าเลย
ผ้าเหลือง
อืม
แล้วใบแดงหลายพร้อมเพิ่นก็บ่ให้เป็นคือเก่า
ปันกันสวมหุ่นสิติดทหารยังบ่ติด
เนาะแค่นี้แหละ
หุ่นหยังผ่านหมดแต่ไปจับได้ใบดำ
ดำตัวเพิ่นบ่เพิ่นปัดมือออกใส่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ถอดผ้าเหลืองเนาะ
เพิ่นปัดให้มามาสร้างมาหยังอยู่วัดพี่เนาะ
เพิ่นให้อยู่
จ้ะ
บัดนี้ไปเห็นอยู่นำในใต้มันแม่นนั่น ใหญ่กว่านี้ว่ากระเป๋าเงินดิ
จ้ะ
ตัวนึงหั่น
มันมันตัวใหญ่กว่านี้
อันเป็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 นคือกระเป๋านี่ห้องงับออกกันอันใบเพิ่น แต่ว่าเดี๋ยวมันแปลกันจังค่อยเอาว่าซั่นมันกำลังปงสองสามน้อยหั่น
เดี๋ยวจะมาตามให้เด้อ เอฟ ซี เด้อแม่พิมพ์ก็มาตามพระอาจารย์ให้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวงวดหน้ากันผู้ใดถือก็มาทำบุญนำกันเด้อจ้ะงวดนี้ก็มาตามให้จับจุดให้เลยเด้อจ้ะพระอาจารย์เว้าจังใดก็ฟังนำกันนี่ล่ะเนาะแม่เฮาเนาะ
อืม
พระอาจารย์
ตอนตัว
เพิ่นก็อายุเพิ่นก็ซ้ำนี่นึงอะนะเพิ่นจิตบริสุทธิ์อยู่จ้ะ
อายุเพิ่นก็บ่หนีหา
บ่แม่นดอกคันมาคันบ่มีโยมแม่มานำกับบ่กล้ามารบกวนดอกอาจารย์คันเฮาบ่มีผู้ลึงผู้แก่นก็ย้านไทบ้านไทเมืองเพิ่นว่าให้จังซี้นะ
จ้ะ จ้ะเกรงใจนะจ้ะ
อายุเราก็ยี่สิบห้านี่เนาะ
จ้ะ จังว่าโทรหาอันแม่ล่ะ
หมดแต่ยี่สิบหกวันที่สาม
ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่นึงเนาะ
จ้ะ
มันจะครบยี่
สุขใจ คักๆเด้อจ้ะ
ระวังเรียกอยู่นะ
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคก็ได้จ้ะมื้อนี้มาวัดดาวเรืองเด้อค่ะ พา เอฟ ซี มาเอาตัวดีเนาะค่ะเนาะ อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นนิมิตเห็นแล้วล่ะเพิ่นบอกให้มาเอาอยู่นี่ล่ะเพิ่นสิมอง เพิ่นสิปั้นสิรอท้าวเวสสุวรรณเนาะจ้ะ สร้างเพิ่นยังติดงานอยู่ว่าซั่น เดี๋ยว หลังสงกรานต์จะมาเริ่ม สร้างละจ้ะ อาจารย์ว่ามาเอาอยู่นี่ละ สาธุเด้อปู่เอ้ยขันจิตถือมีโศกมีลาภก็ให้ออกตรงๆเด้อจ้ะ
หาหนึ่ง สามสาม สามนี่เป็นเลขห้าตัว
งอกขึ้นอีหลีตลอดเนาะแม่เฮา
อืมปุ่นเห็นบ่ขึ้นหลายบ่ปุ่น
งอกขึ้นอีหลีดอกไม้ดอกหยัง
ปุ่นนี่ทั่ว งอกเงยงามเห็นบ่
แต่มันงอกเงยนี่นี่แม่พิมพ์นั่นนี่เพื่อเพื่อน
งอกเงย งอกเงยเมื่อนั่น
เบิ้งให้นี่เห็นบ่นี่ เลขเพิ่นว่าอยู่นี่นะนี่
นั่นเด่น
อันนี้ก็เป็นหนึ่ง
ห้า
หาเนาะเป็นหาหนึ่ง
ห้า อันเลขสองตัวก็ห้าหก มาอันนั้นมันหนึ่งสามสาม
หาหก
ลงมา
สามหนึ่งหนึ่งสามสามนี่แม่พิมพ์
แมน
เบิ่งเอาจ้ะน้ำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเดี๋ยวสิจับให้เบิ้งดอกนี่มันตรงกันเลยนี่นี่ตรงกันกับพระอาจารย์เว้านี่
จ้ะ แมน อืมจับ
อาจารย์เว้า
หนึ่งหานี่
เบิ่งเอา
ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่นะจ๊ะเนาะแม่เฮาเนาะนี่ก็
ย้ำแล้วหนึ่งอีกหนึ่งหานี่
แมน
นี่ก็คือกันเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าอันผู้ขนาดผู้เพิ่นอยู่กับนี่เพิ่นกับบ่บ่เบิ่ง
บ่ทันได้เบิ่งดีกันเราบ่ว่าบ่ทันได้มาเบิ่งดิ
เนาะ เพิ่นว่าอยู่นี่ว่าซั่นเพิ่นฝันเกี่ยวนี่
ฝันเกี่ยว
เราฝัน
อยู่นี่
แล้ว
เกี่ยวอยู่นี่นะ
หรือมือมือนั้นเฮามาเฮ็ดจักคำแม่ขึ้นจักคำวันที่หกเนาะมื้อนั้นเฮามาเนาะ
วันที่หกมันนี่อาทิตย์ที่หก มีนา
นี่ล่ะแม่พิมพ์
แรมสี่คำหาหาคำหาหึสี่น่ะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าเลขอยู่นี่หาตัวพระอาจารย์เพิ่นว่าเนี่ยบ่บ่ต้องไปเว้าหยังหลายเลยนี่
อืม
เฮาสิจับคู่ตัวนี้มันสิเป็นสี่คู่เด้อเนาะเนาะ
อืม
แม่เนาะ
แมน
หาหนึ่งหนึ่งหา แล้วก็
สามหก
หาหกสามหนึ่ง
แมนเท่านั้น
เท่านั้น
สามสามเท่านั้น
จ้ะ พามาหอดหมองหอดทีแล้วเด้อเอฟ
โอ้ยดีใจดีใจ
ซีเด้องวดนี้จังใดก็ได้มาสร้างซอยเพิ่นอีกแน่เด้อจ้า
งอกเงยขึ้นอีหลีตอนละเนาะทั่วนี่ขึ้นเนาะงอกเงยขึ้นปุ่นเต็มเลย
สมความเพิ่นว่า
พอได้อันมีเงินมาอันใส่ซองมาสร้างซอยเพิ่นจ้า เอฟ ซีทุกคนก็ได้มีจิตศรัทธานำกันเด้อค่ะแม่พิมพ์กับพามาถ่ายทำเอาเด้อค่ะนี่
นี่ล่ะ
ให้เห็นนำกันกับตา
บ่หน่อยที่อยู่ในนี่ก็ได้เทิงแผ่นอันนี้เทิงอันนี้
โอ้ยบ่หน่อยแล้ว
พระอาจารย์บอกว่านิมิตแล้วเนาะแม่เฮาเนาะ
แผ่นตัว
จ้ะนิมิตแล้วว่า
เป็นใจ
เห็นอยู่นี่ละจะเลขให้มาเบิ่งเอาโลดพระอาจารย์ว่าเด้อค่ะ เอฟ ซี กระจับใจความเอาน้ำกันเนาะแม่เฮาเนาะ
จับเอาจับเอา
จ้ะ
จับเอาโลด
จ้ะจ้ะ จังได้ก็ให้ได้น้ำกันทุกคนงวดสิมานี่ให้ให้ศรัทธาน้ำกัน
ได้มันเป็น
มั่นใจน้ำกันจ้ะ โศกๆมันๆจ้ะ แม่พิมพ์ก็มาหอดหมองหอดทีแล้ว แม่เฮาก็พามาดีดีแม่เฮาก็ได้แม่ออกคำว่าเท่านี้ละ
นี่ล่ะ นี่ล่ะแม่พิมพ์
จ้า
พระอาจารย์เพิ่นเขาหนึ่งแม่พิมพ์นี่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 เพิ่นนิมิตได้ หนึ่งแปดหกหนึ่งหกแปดนี่ล่ะอันพวกที่กระจำสับสนอยู่ เพิ่นนั่นให้ตัวนี้บางหนึ่งมันเข่าเข่าโตดเด้อนี่เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดก็ พ่อที่ก็ได้อยู่นี่ได้น้ำเพิ่นแต่ว่างวดนี้ เพิ่นบอกไปเบิ่งอยู่แผ่นว่างศิลาฤกษ์นี่เด้อแม่พิมพ์
จ้า
แผ่นว่างศิลาฤกษ์มันมีเลขหยังเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อที่สิเขียนให้มาอีกลืมเบิ่งลืมตัวละมีห้า ห้า หนึ่ง หก สาม สามมันเป็นจังซี่เด้ออยู่แผ่นศิลาฤกษ์แม่พิมพ์นี่มันเป็นจังซี่ล่ะนี่ อ่านพ่อที่เลยมาจับให้
เอฟ ซี ก็เบิ่งนำกันเด้อจ้ะเพราะว่าอัน
เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันเบิ่งน้ำกันนั่นล่ะนี่นี่ล่ะนี่นี่มันเป็นจังซี่
แม่พิมพ์ก็ถ่ายมาให้เบิ่งอยู่จ้ะ
มันแม่พิมพ์พอที่เลยมาจับคือว่ามันสิมันสิมาจังซี่ล่ะ แต่ว่าอันมันสิพอที่ได้จับหนึ่งห้าสามสาม แล้วก็ หกห้าสิบสาม
สิบสามก็เป็นวันสงกรานต์เด้อ
เนื้อก็จังว่านั่นล่ะเพราะว่าเฮาเลขอยู่หันเนาะเฮาก็จับมันมันเป็นคู่เป็นคู่จังซี่นะ
จ้ะ มันน่า มันน่าจับตามองอยู่ เอฟ ซี แม่พิมพ์ว่าเป็นตาลงทุนอยู่เด้เนาะพระอุทิศเนาะ
บาท มันเป็นตาลงทุนระบาดนี่บาดนี้ พระอาจารย์เพิ่นย่ำดูย่ำแต่ตัวนี้แม่พิมพ์นี่
แม่น
มันย่ำคักขนาดเลยดินี่อืม
ย้ำสองรอบสามรอบ
เว้า เว้าไปอันใดกะ
ยังมาย้ำตัวนี้คือเก่าเนาะจ้ะ
เว้าไป โง่ขึ้นมามาลงสิบหาคือเก่า ไปว่าหยังเพิ่นว่าอัน เก่งบ่เก่งว่าเอาเงินมาให้เพิ่นใน
แม่น
เป็นกองทุนไว้ให้แสนหา ก็ลงสิบหาคือเก่าไง
บา บานี้เว้ามายาวๆถ่ายว่าจังซี่เด้บาด
พอมาว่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 างในไม่พิมพ์ข่อยจำบ่ค่อยได้ปานใด
อายุสิบห้าปีอีก
เออบวช
ที่เพิ่นได้มาบวช
เออบวชตั้งแต่อายุสิบห้าปี
เพิ่นก็ย้ำอีกแล้วย้ำอีกแล้วแม่พิมพ์จังว่าเอ้า
มานี้ยังมาว่ายังอีกสิบห้าอีกแต่ว่ากะฟังน้ำกัน
สามตอนสี่ตอนเด้อจ้ะฟังนำกันเอฟ
แต่ว่านั่นเลขอยู่แผ่นศิลาฤกษ์มันมันมีจังสี่ล่ะแม่พิมพ์นี่อยู่จังสี่เลยนี่แต่ว่ามาจับเอาแต่พอที่จับ
ซี จ้ะ
จับจังสี่ล่ะเพิ่นก็มักตัวนี้เนาะว่าง่ายๆหลดไป
บาดนี้งวดอันวังหันมันก็ออกเลขรถเพิ่นคือกันจ้ะ
โอ้เลขเลขทะเบียนเพิ่นบ่แม่นเลขทะเบียนเพิ่นเป็นบ่แม่นมันเป็นจังซี่เป็นหก
ท้าย ทะเบียนรถตรงกันกับเลขวัด
แปด หนึ่งห้าว่าพื้นทะเบียนรถเพิ่นนะแม่พิมพ์นี่
จ้ะทะเบียนรถเพิ่น
แต่ว่าก็บ่ออกนี่เพิ่นก็เว้าอยู่นี่นะแต่ว่าบัดนี้บ่แม่นมันสิออกเลขทะเบียนรถเพิ่นอีกบ่จังมาเว้าอยู่นี่จังว่ามันเข้ากันเพิ่นคือย้ำแต่สิบห้า สิบห้าแท้ลบออก
พระอาจารย์เพิ่นจิตบริสุทธิ์เด้อจ้ะเพิ่น
อืม
เพิ่นเว้ามานี่ฟังไม่ออกคำวัดเพิ่นเว้าว่าเลขพระอาจารย์น่ะเข้าตลอด แต่ว่าเพิ่นนั่นจะเว้าเป็นตัวบ่ได้เพิ่นจะแบบว่า
เพิ่นให้ให้จับเอาจับเอาแล้วแต่แล้วแล้วแต่นะ
ให้มาเว้า ให้มาเว้าอันคือจังเขาเจ้าเว้านั่นเว้าบ่ได้แม่นบ่มันผิด
เพิ่นเพิ่นมันเพิ่นบ่อยากเว้า
มันผิด มันผิดจ้ะ
เพิ่นก็เพิ่นสิบอกเป็นตัวเลขเออไปซื้อ
เพิ่นจะบอกเป็นปริศนาจังซี่ล่ะ
เพิ่นว่าคันไปซื้อตัวนั้นตัวนี้เพิ่นเว้าบ่เป็น
เพิ่นเว้าบ่ได้คือบ่ให้เว้าเลยล่ะ
เออคันมากก็เอาไปไปเบิ่งเอานี่คือเพิ่นเว้านี่ล่ะไม่พิมพ์แต่ว่าเพิ่นมั่นใจสิบห้าเด้ไม่พิมพ์ตามเพิ่นตามเฮาเฮาจับใจความเพิ่นนะ
จ้ะ ตามเพิ่น ฟังฟังอันจับจุดเพิ่นเว้าเนาะจ้ะเนาะฟังเพิ่นเว้า
คันบ่สิบห้ากับห้าสิบเอ็ดน่ะมันเป็นเลขตัวเดียวของน้องไม่พิมพ์เนาะเฮาก็กลับเอา
แม่นจ้ะ
คือคือคันตัวใดเฮาบ่มักเฮาก็ตัดถิ่มเด้อ เอฟ ซี เด้อ
จ้ะ
คันตัวใดเฮาบ่มักเฮาตัดถิ่มอืมอย่าว่าหลายตัว
ก็อย่าว่าหลายโตน้อยโตจับมาให้เบิ่งตามที่
จับให้เบิ่งนี่ล่ะนี่คือเพิ่นบอกมาเพิ่นว่าไปเอาอยู่แผ่นศิลาฤกษ์เลยนั่นล่ะ
เพิ่นฝันแล้วเนาะเพิ่นนิมิตแล้วว่าเห็นอยู่หั่นล่ะแดงจึ่งครึ่งพุ่นน่ะ
เพิ่นนิมิตว่า อันอันอันแดงจึงครึ่งเลยดิเหลี่ยมยาบๆพร้อมอยู่บนฐานนั่น
เหลี่ยมยาบยาบพร้อมคือจังรอบก่อนบ่
เออนั่นล่ะ
เพิ่นฝันเห็นอันหลังคาศาลาเป็นเพชรนิลจินดาเหลี่ยมยาบยาบ
มาแล้วนี่ บ้านนี้ก็จูงมืออันไอ้ที่ที่บังที่ที่บังกรอ้อมวัดเลย
องค์ที่ปังกร ลูกล่อสิบเพิ่นก็ยังเว้าย้ำลูกล่อสิบลูกล่อสิบอยู่หั่นล่ะ
ออกอีหลีบัดนี้แม่นี่แม่ ลูกซ่าลูกไส้ล่อสิบเพิ่นว่านี่ออกอีหลีนี่แม่ออกฮอดสิบมันเป็นตะบ้านมันบ่ได้ใส่ใจที่ล่ะเฮ็ดจังได๋แม่พิมพ์บ่ได้ใส่ใจ
จ้ะอัศจรรย์อยู่เด้แต่ว่างวดเพิ่นก็ย้ำคำนี่ล่ะ
ย่ำคัก
ย้ำว่าสิบห้าแสนหาอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
แต่ว่า คันกันนี่พ่อที่กับมักน้ำเพิ่นนี่ล่ะแม่พิมพ์นี่มักมักเลยล่ะนี่มักตัวนี้แล้วก็มักตัวนี้เด้อแม่พิมพ์เด้อพ่อที่มักสองคูนี่ คันเฮาบ่มักก็ขาทิมเด้อ เอฟซีเด้อคันเฮา
นี่แม่พิมพ์มักเด้อแม่พิมพ์สิเว้าสู่ฟังมักนี่กับนี่
หาไม่พิมพ์มักตัวใด มัก มักนี่กับนี่
แม่น แม่พิมพ์นัก
เอา มันก็มักบ่คือกันเนาะก็
นั่นล่ะ
นี่แม่พี่มักสิบสาม
แต่ว่าก็เลขบ่หลายตัวดอกจ้ะ เอฟ ซี
แต่ว่านี่ล่ะคัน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 บอกตัวนี้ก็ออกตัวนี้
บ่หลายตัว
คันพออุทิศมักดิ
ก็บ่ต้องไปซื้อยากยายมาหลายเนาะ
แต่ว่าพออุทิศเพราะท่านในฝันเออได้มองแล้วเฮาก็ซื้อ
ได้มองแล้ว ได้มองแล้วก็คือจับจุดเลยจ้ะมองใดเข้าก็คือตามมองหัน นี่ล่ะจ้ะ
เว้าเพื่อนใจข่อยได้ไหมพี่ข่อยสิเว้าตรงๆคันไปหาเพิ่นมันสิถือฮอดสามตัวพุ่นนี้
แม่นถ้าเฮาเอาได้เนาะ
ข่อยสิเอาเกียรติใส่เด้อแม่พิมพ์ข่อยสิเว้าง่ายๆเลยนี่นี่ ข่อยเว้าให้ฟังเลย
แต่ว่าเฮามาฝันเห็นงูงูก่อนไปหาเพิ่นคือกัน
นี่ เออ ว่าเอาเกียรติใส่เลยเกียรติหนึ่งห้า
วงไว้จักหน่อยดูหาหา
อืม
เอฟ ซี มักนำ ว่าจะจับจุดแบบนี้ล่ะจะเอาเจ็ดใส่ทั้งหน้าจ้ะ
เจ็ด หนึ่งห้านี่เด้อ
จ้ะ
คือคือเฮามักนะคันคันมันมามันสิมาจังสี่นะ นี่ อันนี้ลบออกซะเนาะไม่พิมพ์เนาะมันหลายเนาะเพิ่น
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นสิบ่เข้าใจให้นำเฮาเฮาลบออกจับ
เป็นสามตัวก็สิประมาณนี้คิดว่าน่ะจ้ะ
อืมอืม อืม อันนี้คันเฮาบ่มักก็ขาออกเด้อ เอฟ ซี เด้อแต่ว่ากะเว้าเว้าสู่ฟังคันเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อ
จ้ะคันบ่มักก็ บ่มักก็บ่เอา
อืม คันว่าบ่ออกตัวนี้คันว่าบ่ออกตัวนี้เฮาก็ขาออกนี่แต่ว่าเฮา
จ้ะคันบ่มักก็บ่เอา
เฮาเว้าสู่ฟังซื่อๆดอก แต่ว่าเลขมันก็สิมาแบบนี้ลงให้เบิ่ง
จ้ะ แต่ลงให้เบิ่งเนาะ ให้เห็นนำกันน่ะจ้ะ
ให้เห็นนำกันเฮาก็ไปเอามาจังซี่เนาะเฮาก็เอาสู่ฟัง
จ้ะ
แต่ว่าพอคิดว่ามองเพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันแม่นอีหลีพระอาจารย์นี่ฝันแม่น
เพิ่นจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์อายุแค่ยี่สิบห้าปี
ตามตามที่พ่อที่ไปสัมผัสมาสองสองรอบแล้วเนาะแม่พิมพ์เนาะ
แม่น
ตอนที่ไปเป็นรอเป็นว่างฐานศิลาฤกษ์ก็โอเคแล้วนะ
จ้ะ
นี่แหละครับ เงื้อเบิ่งไว้เด้อในงวดวันที่สิบหกนี่ล่ะ
โศกหมานำกันเนาะพระอุทิศเนาะ
โชคหมานพอจะได้อันคันแม่นนั่นคันแม่นเขานี่พอดี ทอท้ายสงกรานต์เลย
แม่น จังใดก็ให้ เอฟ ซี ถูกนำพระอาจารย์เฮาเด้อจะได้ร่วมบุญนำกันจ้า
อืมให้ถือน้ำอาจารย์ บ่ห่วมบ่ยากดอกพอที่จะไปดอกบ่ยากบ่ยากคัน
จ้าสิได้ร่วมบุญสิได้
คันมันถือกนี่คันมันถือกนี่สองสามตัวนี่
ยกมือใส่หัวนำกันไปซอยเพิ่นจ้าบุญตัวใดเราจะมาค้ำสู้เฮาเนาะ
แมนแมนไม่พี่แมน
แค่เฮาคิดจิตบริสุทธิ์อันก็จะถูกแล้วล่ะแม่พิมพ์ว่านั่นแต่ว่างวดนี้แม่พิมพ์ศรัทธาแล้ว มื้อนี้ก็ได้ไปทำบุญนำเพิ่นจะตามกำลังนี่ล่ะจ้าเพราะว่ามันได้โตดเนาะ
อืม ถามกำลังมันมันได้เท่าใดเฮาก็เอาเท่านั้นล่ะ
อืมจ้ะ แต่ว่างวดหน้า เอฟ ซี ทุกคน ตั้งจิต
เบิ่งจับตาเบิ่งช่วยกันจับตาเบิ่งคัน
ได้ซอยกันจ้ะ ให้ได้ทุกคนนำกันเนาะค่ะเนาะ
คือ คือได้ก็อยู่กับผู้เมืองงานเพิ่นมักเพิ่นบ่มักก็บ่ต้องบ่เป็นหยังมันมันโดนใจเพิ่นเพิ่นก็ซื้อมันบ่โดนใจเพิ่นก็
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ ค่ะค่ะผู้มีบุญนำกันก็จะได้นำกันนั่นล่ะจ้ะล่ะจ้ะ
อืมกูมีบุญ
จะได้รวยๆเฮงๆปังๆไปนำกันเนาะจ้ะ
นั่นล่ะพูดมันสิปั้นแบบนี้พิมพ์ไทย
นี่ล่ะจ้ะ
นั่นละนั่นละเพิ่น
เพิ่นเบิ่งเห็นบ่
นี่ล่ะจ้ะ
สิปั่น หุ่น
สาธุเด้
สิออกแบบแบบ
อปู่เอ้ย ให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำทุกคนให้เพิ่นได้มาร่วมจิตร่วมใจซอยกันอยู่วัดดาวเรืองเฮานี่ให้เจริญรุ่งเรืองอีหลีเด้อจ้ะ ให้สม เป็นร้อยบ้านซ่าร้อยบ้านลือไปโลดลือไป กองไก่เลยจ้ะ ปู่สุขใสเด้อจ้ะเด้อ
ก็ได้เพิ่นก็นี่ละเบิ่งเอาอยู่ในนั่นละก็สิเห็นแล้วตัว เพิ่นบอกวางสันเด้นิมิตเพิ่นอยู่หันเด้
แม่ธรรมดานี่พระอาจารย์นี่เพิ่นจะนิมิตแม่นแม่นบ่จ้ะแม่หลายงวดต่อๆแม่นบ่จ้ะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ตรงตรงเลยแหละเนาะหนึ่งอ่ะเนาะ
แม่นตรงเป๊ะแล้วมันหลายงวดแล้วดิ
สามตัวเลยเนาะหนึ่งอ่ะเนาะ
หลายงวดนี่แต่ตรงๆก็ตีเอาถ้าเรานิมิตมาแล้วเราก็ตีเอา
หก หกแปด หนึ่งหกหนึ่งแปด แต่ว่าอันได้มาตามนั่นแหละ
ฟังอันเพิ่นบ่ทันได้มารออันนี้นะแม่เฮาเว้า
อืมแม่น ตั้งแต่เพิ่นว่าท่านได้นี่มาเพิ่นก็ มาตลอด
อืม
ได้ตลอดของเพิ่นเพิ่น
จ้ะ
นั่นนี่หันเพิ่นฝันเอานิมิตเอาเพิ่นว่า
เพิ่นจิต
นี่ละนี่
เพิ่นอยู่
บริสุทธิ์เนาะแม่เนาะ
จิตเพิ่นบริสุทธิ์
เห็นบ่บางหนึ่งเพิ่นว่า
เพิ่นอายุก็ยังน้อยๆ
จูงจูงลูกไส้อันอันอันล่อสิบจูงลูกไส้ล่อสิบเพิ่นก็ออกมันบ่เข้าทั้งหลังทั้งหมดอื้อ
แม่น กับว่าจูงล่อสิบ กับ ล่อสิบว่าซั่น
ล่อสิบ สิบ
เพิ่นว่ากับทีมสิบว่าแม่นว่า
พิมพ์สิบ ไม่พิมพ์เพิ่นว่าอันครูกับผู้โศกผู้หมาน
จ้ะ เดี๋ยวอันที่อันเชิญชวน เอฟ ซี มาทำบุญเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
งวดนี้จังได๋ก็ให้เขาคักๆแบบแม่พิมพ์ขอคักๆขอปู่เจ้าอาวาสนำ
จ้า จ้าขอเอาน้ำเพิ่นให้ผู้เจ้าอาวาสเพิ่นพร้อม
จังขอพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เว้าให้หลายอย่างอยู่จ้ะพระอาจารย์นิมิตดีละเด้อ เอฟ ซี เด้อจังใดก็งวดนี้แม่พิมพ์ก็มา ใส่ซองตามกำลังบุญนี่ล่ะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี อยากมีใจศรัทธาเนาะแม่เฮาเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ก็ให้นี่ล่ะให้มาเชิญชวนมารวมบุญนำกันกับแม่เฮานี่ล่ะจ้ะ
จ้า
นี่ล่ะแม่ออกคำวัดเฮาเด้อจ้ะเด้อสายบุญสิได้มานำกันเนาะจ้ะเนาะ
จ้า จ้า
สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะแม่เฮาเนาะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ